กราบสวัสดีอีกรอบ บายบายนะพี่น้อง กินตำที่ร้านสาวร้อยเรียบร้อยแล้วก็พากันลงมาหานางตุ๋ย นางชวนว่าสิไปห้วยนะคะ แต่ว่าดูจากสภาพแล้วจะได้ไปบ่หนอ เจ๊เจี๊ยบบ่าวเอื้อกำลังตามมา เจ๊อำมาลาก็ว่าสิไป แต่จังคุยกันนะคะ ว่าลงมาแล้วสิได้ไปบ่ ตอนนี้นางตุ๋ยก็ยังตักหินอยู่พี่น้องเอ้ย แดดแม่นๆ บางเนี่ย มื้อนี้นางใส่ผู้ชายมากเลยนะคะวันนี้ ผ้าสรงนางสลัดถิ่มบ่คะคือใด ร้อนเปรี้ยงป้างเลย ส่วนเตานางก็กำลังก่อขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิก่อม็อบขึ้นอีกแล้ว เพราะว่ามันหลู จักมื้อใดสิได้มาโอบนำนาง ยังไม่เต็ม ยังบ่ทันเต็ม ยังไม่แจบนะคะ จะได้มาโอบเตาใหม่อีก ก็บ่ได้แม่นของค่อยเด้นี่ <laughs> ใช้เวลาอีกหนึ่งมื้อ โคตรโข ตอนนี้มาก่อน มาฮอดก่อนกะลิโอ ซุมนางเฒ่ากำลังตามมา แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ไปป่ากันหรือบ่ ถ้าเหนื่อยก็ไม่ไปนะคะ แดดเหลือเกิน บรรยากาศอยู่ลานหินนะคะ โอ้ ตามมาแล้วค่ะ ตามมาแล้วเธอเฒ่ากับบ่าวเอื้อ มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ คือบ่ได้ใส่สิ้นก้านมัน บ่ มันเมื่อยย้อนมึงบ่ใส่สิ้นก้านนั่นแล้ว
กำลังถอดมาสิล้างหีล้างแตดมันจะเลยมาอยู่โคก ให้มาตั้งหินได้สองดำมันนะบ่ เพราะว่ายังดำเจ้าของเลยเขาไปใส่สแต็กซำนี้
แน่
เป็นลมแล้ว
สิกินหยังล่ะ บ่ได้
ตำแตงมื้อนี่
เออ เดี๋ยวจะมาตำ
ขับแล้วว่าตำแตงให้กิน แล้วก็เธอตำ
จ้ะ
กินแล้วเราก็ไป
แล้วมันสิได้ไปอยู่บัดนี้นะ
เป็นหยัง
มันคือค่ำแท้ซะ
โอ้ย ไปแต่นี่หา 2 ทุ่มบุกว่าจังมา
โอ้ย มึงว่าง่ายๆ บ่ได้
มาแต่เวียงเทโน่น่ะเนาะ ผัวหายัง
เออ ผัวเพิ่นมาช่วย
คันเห็นเมียบัดขอเงินทางไลน์สิเอาให้เมียเนาะ
เออ มาขอนี่ คิดฮอดแฮงบ่นี่ มาหาเมียนี่ ละสิจกให้อยู่นี่นะ เมียน่ะก็เว้านำแน่
เออ คันเจ้าจกเงินให้ผู้เฒ่า
ผู้ชายเว้าเรื่องเงินกูบ่เว้านำ
จ้า
ถ้าเจ้าเอาเงินให้ผู้เฒ่านะ ตาเตบตีให้เจ้ากินโลด
<laughs> เด้ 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 โห จักสิเขินหยัง
คันบ่ให้เขาถ่ายเจ้ามาให้หยัง
เออ เจ้าพัดย้านตายบ่
เจ้าพระมีสิทธิพิเศษหยังที่บ่อยาก
เจ้าพัดย้านตายบ่ ถือกล้องนะ นั่นขอนะแม่นะเมียนะ
มาบอกข่อยหยัง
โอ้ย ผัวก็ขอเงินเมียก็บ่ให้
บ่
เออ
เจ้าก็กินตีนพ่อใหญ่เต็มแล้วแหละ
เออ
โอ้ แซ่บผู้บ่าวเขียวออกก็ยังให้เงิน
เออ
เพราะว่าผู้บ่าวมีแก้วก็เอาเงินให้ไปพ่อใหญ่เต็ม เฮ้ย เจ้าก็กินตีนมันแล้ว เจ้าก็กินไก่แล้ว
เฮ้ย หินกระทรายอันอย่างละครึ่งรถหนึ่งนะเท่าไหร่เฮ้ย
สอง
2,000
เอาอย่างละครึ่งแล้วเนาะ
ครึ่ง
อย่างละครึ่งก็ได้กว่าหลายอยู่เนาะ
เออ มัน
เอาอย่างละครึ่งซะก่อน
ของเขา 20 วัน 200 เด้ อย่างละครึ่งไปให้
2,000 เหรอ
เอาไปลงที่วัดบ้านนาพวกนะคะ
วัดบ้านนาพวกด้วยค่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้
จ้า เมื่อไหร่จะก็พิเศษอีกแล้วสั่นนี่ค่ะ
เธอต้องพิเศษนะ ทำบุญด้วยกัน
จ้า ถึงจะไม่ทำบุญสั่นก็พิเศษอย่างเดียวค่ะ
เติมให้ 10 ก้อน
จะตื่มให้จนว่าลูกหย่อนพุ่นนะ
อันนี้เอาลงเมื่อใดเธอ
ว่านี่
เมื่อวาน
ยังบ่เต็ม
ยังไม่เต็ม
ไปวันไหนเธอก็ไป
แล้วเธอจะโบกวันไหน
แล้วสั่นว่าถ้าได้อยู่ก็พรุ่งนี้แหละ
ไม่รู้วัน
เหรอ
เรื่อยไหมแล้วแหละนี่ตอน 11 โมงนะลงมา
ก็เอาวันว่าฉันว่างหน่อยสิ ฉันจะได้มาช่วย
เธอว่าง เธอว่าง
พรุ่งนี้ฉันไม่ว่างนะ
เออ เธอว่าง วันเธอว่าง
พรุ่งนี้ฉันจะไปลันลา
และสัตว์เอามาคืนมาใส่ให้มันเต็มไว้ค่ะ
พ่อเสี่ยวเธอก็จะกลับบ้านแล้ว
อาจะกลับทำไม
กลับไปหาแม่
แม่เป็นไร แม่คิดถึงลูก
ลูกคิดถึงแม่ อยากกินนมแม่
เหรอคะ พ่อเสี่ยวจะกลับเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
กลับไป
ยังไม่ได้นวดเตานวดขี้ตม พ่อเสี่ยวจะกลับบ้านแล้ว โอ้ แต่ว่าสิมานวดขี้โบกขี้ตมเนาะ
ก็ใส่กับมือนี่ก็นวดติล่ะ
เฮ้ย แล้วมาตั้งโดนแล้วก็สมควรสิได้กลับไปหาลูกหาแม่
เออ แต่ว่า แต่คนฮู้กันพ่อเสี่ยวสิกลับ สักสิพาพ่อเสี่ยวไปหากินกุ้งกินปลาให้เต็มที่ 4 ทุ่มจังสิมาแต่ป่า
เฮ้ย
เบิ่งดูสิ
อะไร เป็น
บักพ่อใหญ่ยูทูบนี่มันขวางขวาง
เป็นหยัง
ติดเหลือง
เฮ็ดอีหยังล่ะ
ก็คลิปที่เฮาอันนั่งกินแล้วก็
โย มึงกินบ่จ่ายเงิน เพิ่นก็ติดเหลืองล่ะบ่
ที่กล้วยไม่ เออ บุญนำเฮานั่นเด้อ
มาอำลาพาจากนะแม่ แม่เสี่ยวนะสิเมือแล้ว
เฮ้ย กูละหุนเด้
เห็นว่าพ่อเสี่ยวสิเมือพรุ่งนี้ แต่จะพาพ่อเสี่ยวไปหากินกุ้งนะ หาเล่นน้ำห้วยแดง
สิว่า
พาไปกับข้าว นั่นมันค่ำแล้ว
โอ้ย นางยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
ข้าวยังบ่ได้กิน ลงมา
ไปกินปลา
ลงมาแต่แก่ไม้ 11 โมงกับรถบัดบอซองดำมาล่อคิวอยู่
ก็ยังว่าไปกินอยู่
กูว่ามึงพักผ่อนซะ มึงสิยิงแขวแล้วนั่นน่ะ
โยกันสิพักผ่อนกา
มึงเทื่อ
ถามพ่อใหญ่เต็มหลายๆคนอยู่ เพราะว่าข่อยสองคนมันออกมาพันเงาๆอยู่
เออ
มันบ่
เราตัวเฮ้ย เราตัว
พ่อใหญ่เต็มหาตัวคนเด้อเด้อ
เด้อเด้อ อย่าว่าได้เด้อ พ่อใหญ่เสือเขียวหายได้เฒ่า น่ะ
จะตัวข่อย ข่อยบ่เคยตั๋วเจ้าเด้อ
เออ พ่อใหญ่เต็มยังจื้อเด้อ ลอยเลียนนะเจ้าตั๋วเด้อ เจ้าตั๋วบ่ เจ้าอยากไปแล้วก็พาไป กระดูกเจ้าต่ำเล่าแล้วก็จมเจ็บซื่อๆ เออ
ตุ๋ยบ่ได้ตั๋วเจ้านะ ข่อยบ่ได้ตั๋วเจ้าเด้อ เจ้าพร้อม
ตั๋วให้เอื้อยกินบักว่าพ่อลอยขี้ดำซื่อๆ
ถามหน่อยไหม
ถาม
ถามหน่อยไหม
ถามอะไร
พ่อเสี่ยวมึงสิเมือหยัง
บ่เอาชั่วโมงหนึ่งกับป่านั่นกุ้งนั่น
พ่อเสี่ยวมึงสิเมือเลยได้
ว้าว
เออ
ถ้าสิเมือเลยเฮ็ดหยัง
เอามึงหาลูกหาเมีย
เออ ลูกเมียเข้ามา
เออ ลูกเมียมา
ลูกเมียอยู่พี่ได้ซะ
ลูกเมียอยู่พี้กะถิ่ม
เป็นแม่ฮ้างกะวะ
ก็เป็นแม่ฮ้างกะหาผัวใหม่
เป็นแม่ฮ้างมันก็บ่ได้ฮ้างคือกระทอ
นายอาจารย์สมเอ้ย
น้องนี่เป็นแม่ฮ้าง อีบ่ยอมผัวถิ่มปะ
บ่อยู่ผู้จังปะ น้องสิไปหาหมอเศรษฐามาฉีดยาให้อีโตน
โอ้นอ อาจารย์สมเอ้ย
เมือเลยแหละ บ่มาเลย
แล้ว
อย่าให้เห็นโผล่หน้ามาอีกนะ
คิดฮอดแม่เสี่ยวแล้วบัดนี้
อย่ามาว่าได้จะได้แม่เสี่ยวไห้นำก้นนะ
มึงสิไปไห้เนี่ยมันเสียน้ำตามึงอีหยังบัก
บ่เสียจังได้ นู่นก็อยากไป นี่ก็อยากไป ยังบ่ทันได้พาไป ผัดไป โอ้
เออ มึงเสียใจตัวนี้
โอ้
บ่ นึกว่าเสียใจแนวอื่น
จังซั่นก็สิพาไปกินกุ้งจนอิ่มพู้นแหละ เล่ๆ พู้นแหละ
กุ้งก็ยังบ่ทันละพาไปกิน
ไปหาเอาข้าวคั่วไปนัวมาพร้อม
ผักก็ยังบ่ทันละกิน
แม่ยายเมื่อกินข้าวก็มันตายคนนี่คันไปบ่ได้
ไปเมื่อกินนะแม่
แม่อะไรวะ แม่เสี่ยวมาลาก็สิมาแม่นบ่
เมื่อกินนำกันนี่แหละ
กูเลยบ่ได้อยากปวดปานใด
บ่ปวดแต่ได้มื้ออื่นเขาเสี่ยวกันนี่แหละ
หนีก็ให้มันหนีกว่าบ้านพ่อบ้านแม่มันก็ให้มันเมือกว่า
บ้านเมียมันก็พาไป
โอ้ย เมียใหญ่จังเห็นหน้านั่น มันสิคิดฮอดเพราะปานใด
นั่นละก็มาใหม่
อ้าว
โย่ มากับมันก็เฮิงนี่แล้ว สองสามมื้อจังมาเทื่อหนึ่ง มันก็บ่คืออยู่คู่มื้อแหล้วเนาะ
อ้าว <laughs> มึงอะสิคิดฮอดก็ฮอดกูได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ เฮ้ยเนาะ
อยู่นำกันแต่ว่าผัวเด้อ หันหลัง
พอเสี่ยวเมื่อบัดสิเห็นบ่ได้ซื้อขึ้นโทรศัพท์ว่าซื้อ
อยู่นำกัน อยู่นำกันจังว่าผัวเฮ้ย หันหลังให้แล้วก็เป็นคนอื่นแล้วนี่นั่น
แต่พอเสี่ยวเมื่อนี่สิ
มื้ออื่นนี่ก็คือเป็นคนอื่นแล้วนี่นะ มื้ออื่นไง มันก็เป็นมื้ออื่น
สิได้ยินโทรศัพท์ดังอยู่ปะ สำหรับพ่อเสี่ยว
บ่แล้ว กูบ่ได้ต้องโทร กูมาโลด
เออ แต่พ่อเสี่ยวอยู่ยังว่าไต่น้อยไต่น้อยแน่
<laughs> มึงรอสายแต่พ่อเสี่ยวนะบัดนี้นะ มึงบ่ได้รอสายกูติ
โย่ก็รออยู่นั่นแหละแต่ว่าบ่ได้ยิน
ฮะ
เคยได้ยินจักโทรเขารับกันพ่อเสี่ยว
มาแล้วนะ
ผู้ใดสู่
ไปเมือหากินข้าว
ไป ไปเมือหากินข้าวซะก่อน ให้นางกินข้าว ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
ปลาเลยมื้อนี้
ไปกินอยู่พุ้นก็จังถือไป กินให้มันมีแฮงไปก่อน
กูนี่มันเมื่อยนี่ มันสิบ่มีแฮงซะมื้อ
เมื่อยก็นั่งคั่วขี้แข้วอยู่นี่ บ่ได้ให้จับให้ชวนนำเด้อ ไปโลด
ไปแล้วไปนั่นใด ขี่เรือได้ไป
ขี่รถ ยังกับขี่รถบ่เป็นหยัง ไปไว้อยู่ในน้องบนเฮาลงฮอดห้วย
โอ้
จ้า
ก็สั่งหินนางไว้พร้อม หินทรายอย่างละครึ่งรถนะพี่น้องเอ้ย เอาลงที่วัดบ้านนาพวก ไปมาหากินข้าวซะก่อนซะ มาตำแตงให้นางกิน
ทำอะไร
ก็จะตำแตงให้แม่เสี่ยวกินไง
แม่เสี่ยวก็สิเลี้ยงส่งพ่อแม่เสี่ยว เอ้า โพดโพ จักสิเลี้ยงตำแตง จักสิเลี้ยงกุ้งอยู่หนองพุ้นบัดนี้ เอ้า แม่เสี่ยวก็ได้
ที่แน่ๆนะตำแตงน่ะแน่นอน
ใช่ละแม่เสี่ยว
ตำแตงน่ะแน่นอนแล้ว แต่ว่าสิตำทั้งเปลือก นางยังบ่ทันได้กินข้าว
แม่เสี่ยวบ่ทันละกินข้าว มัวแต่คั่วลูกคั่วผัวพุ้นอยู่หินพุ้น ก็สั่งว่าตัวเองจนอดข้าวอดน้ำ
นางก็สิพาพ่อเสี่ยวไปให้มันสุดนางว่า พ่อเสี่ยวสิกลับบ้าน
จักพ่อเสี่ยวสิมาหาเฮิงใดอีกบัดนี้ ใช่ละแม่เสี่ยว แม่เสี่ยว
โอ้ยเธอ มันแก่โพดนั่นนี่นะ มันแก่เกิน ให้ปอกเปลือกดูก่อนนะ
มันบ่มีแบบ มันบ่มีอันที่ขูดบ่ แบบขูดมันง่ายกว่าขูดเป็นเส้นก็แซ่บได้หมากแตง ข้อยว่ามักตำแบบขูดเป็นเส้นนะ คือเส้นมะละกอ
เฮ้ย บ่ได้มีมะนาวเฮ้ย
มีมะนาวแล้วใส่เด้อ
แม่เสี่ยวเว้าดู เฮาสิไปไสนี่ เฮาสิไปจักทีนี่แม่เสี่ยว
สวัสดีจ้า
หมากแตงมึงน่ะแก่ๆ
ไปเดียวว่ากินบ่เบิดจ้า
บ่ หมากแตงมาแก่
มันมีทงเดียวเฮ้ย ซื้อนั่น มีทงเดียวนี่
แก่ลีลอนี่มึงเบิ่งแน่
โอ้ยเนาะ มันก็แก่คือผู้เฒ่านี่แหละเฮ้ยเอ้ย
เอาอีกละ อย่าสู่เว้าคำว่าเฒ่าหลาย
เบิดอันตลาดน้อยนะว่าสิเลือกกันได้ทงเดียวเลยเฮ้ยเอ้ย
มื้ออื่นมึงว่าไปสลองนำกูบ่
ไปสลองอยู่ไส
หนองบัว
สลองอีหยัง
เอาสละโสดไง
อู้ อยากไปเด้
เอา
ไป
ฮะ
เธอก็ไป
เอาสละโสด
เธอก็ไป
แม่เสี่ยว
สลองความโสด
แม่เสี่ยว เจ้าไปคุ้มลาวให้ข่อยแหน่มื้ออื่น
บ่ยิงเธอสิไปกับไผ
ก็สิไปกับมึงนั่นแหละ มึงสิให้กูไปสู้หรือมึงสิมาสู้กู เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานบุญ
ใช่เลยแม่เสี่ยว
และตกลงบอกเอฟซีที่เธอจะกลับไปทำอะไร
กลับไปหาลูกหาเมียแต่ว่าอยู่บ้านพุ้น มีลูกมีเมียกลับไปหาลูกหาเมียแต่ว่า
เมียตัวนี้ได้สะ
เมียตัวนี้บ่ เมียตัวนี้กะ
โตว้าวนะ โตนะ เดินกลับเลยนะ
เมียตัวนี้ก็ปล่อยไว้อยู่นี่แหละ ปล่อยไว้ให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่แหละ
ปล่อยวัดเลยเมียตัวนี้
เมียตัวนี้นะ
ไม่แคร์ ฉันก็ไม่
เธอบ่คิดฮอดฉันบ่
ก็สิอดอ้า มันบ่ตาย ของใหญ่จังเห็น บ่ตายดอกเนาะพี่น้อง ว่าบ่
จักเฮาสิได้เจอกันมื้อใด มื้อแลงเฮาก็สิฉลองแหละ
ฉลองเนาะ เมื่อคืนบ่
แม่นบ่
อยู่
ฮะ
แล้วบ่ให้ปัดชัดทอบ
บ่ให้ก็ห่วย
ปากแข็ง
คือมือเอ็ดแท้
อย่ายอม
บ่ รีบสีร้องไห้ บ่ต้องสัตว์ดอก ข่อยใส่ไม้แข็งกับเราเทื่อเดียวแล้วค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวกันลูก
เออ แล้วสิมีฤทธิ์หยัง
มีอยู่เทิงนี่
เก่ง
ถ้าบ่เก่งนี่บ่ได้เจ้าเป็นเมียดอก สิตำเบิดนั่นบ่ จักหน่วยนั่นน่ะ ให้บ่าวเอื้อเด้อตำ บ่าวเอื้อโชว์ฝีมือ แม่น
หมากแตงก็เฒ่าเฒ่าเบิ่งนะ คือผู้จัก
คือผู้จัก
คือน้าสาว
คือน้าสาวจ้ะ
หมากแตงก็ได้
ที่แน่ๆ ในเตรียมฉลองอยู่ พี่อ้ายสิเมือมื้อใดนะ พี่เฒ่า คันมึงสิเตรียมฉลองนะ มึงเป็นคนเลี้ยงกูนะ
ตายนะ เออ ภาษากัน
เอาเว้ย มึงยินดีกับกูไง
เฮ็ดไปซื้อ
ซื้อ
ซื้อที่นอน
ซื้อที่นอน สิเอาผัวหรือว่าจังใด
มาฮอดก็มาฟ้อง
ฮะ
ฟ้องเอื้อยว่าเงินที่เอื้อยให้นั่น
เงินที่เอื้อยให้เอาไปซื้อที่นอนเพิ่นว่า
เสียมาให้ บ่ได้ให้ไปซื้อที่นอน
<laughs> สิเอาผัวหรือว่าอีหยัง
บ่ฮู้ บ่ฮู้
สิบ่ฮู้นะใด
คือสิบ่ฮู้ บ่ฮู้คือสิซื้อที่นอนซะ
เอาไว้นอนนี่แหละ
ห่วย
ที่นอนนะได้จังว่า 500 มันนุ่มอยู่บ่
นุ่มสิหน่อยนึง
นุ่มสิหน่อย
มันบางเฮ้ย
มันบางบ่
มันสิเด้งสิดึงอิหยังอยู่บ่
บ่ เอา เขาเจ้าว่าราคา 5,000 ก็มีอยู่ แต่ว่าเงินบ่ถึง
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา 5,000 เลยได้แต่ 500
อ๋อ
เลยซื้อราคา 500 แทน ราคา 5,000 ก็มีนะ
จังแม่นเมื่อย ราคา 5,000 ก็มี
กล้าซื้อได้ก็คนมีเงินพอนะ
น่ะ
เก็บเงินไว้ก่อน
แม่นบ่
เออ มึงสิตำหลาย แต่บ่ไผสิกินนำมึง เขากินมันเลย
บ่ต้องตำหลายเด้อ ข้อยก็กินอิ่มเลย
โอ้ย ตำหลายๆ เราจะบ่อิ่ม
ข่อยก็บ่ได้กินเลย
นี่นาง
โอ้ย พอแล้ว แต่ละคนจะแม่นหน้าขาวปากแดง อุกใจเด้ มีแต่ผู้งามๆ
พ่อหาหมากเลยพ่อ
เจ้าต้องถามแม่เสี่ยวตุ้ยว่าลาวกินเผ็ดหรือกินบ่เผ็ด
ร้อยจะกินเผ็ดบ่ร้อย เสื้อห้ามา เสื้อมาเตี๋ยวแดงเด้อ มาเตี๋ยวห้าว
ฮะ
เสื้อมาเตี๋ยวแดง มาเตี๋ยว เอาเลยของกระเทียมมันมีกระเทียม
เงิน 1,000 ยังเหลือเท่าใด
ยังเหลือ 500 บาท
500 สิไปเฮ็ดหยังต่อ
บ่ฮู้
<laughs> พัดลมมันมีแต่บ่มีปลั๊กไฟ <laughs> 500 ก็ไปซื้อปลั๊กไฟเด้
ไปซื้อในไส
มาขึ้นรถไม่เที่ยวไม่ไงปักไปส่งก่อน
บ่ได้ไปเล่นไสติมื้อนี้
บ่ บ่ได้ไป
อยู่แต่เฮือนบ่
ซักเสื้อผ้าแล้ว อ๋อ ล้างถ้วยล้างโบง
อ๋อ ล้างถ้วยล้างบอง ล้างถ้วยแล้วก็ล้างบอง ล้างถ้วยล้างบอง
ตำพริกให้เรียบร้อยแล้ว
เอามาเกาะกันบ่เด้อ เอามาค้าม
มันจะได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
อุ้ย ยิ้มไปหมดแต่อยู่เหินพี่
ไตอยาก
แต่อยากยังกุ้งซ้ำกิน
<laughs> บ่เชื่อแม่เสี่ยวจักสิเชื่อไผ
ไปนั่งกินเอาเฮ้ย นั่งเฮ็ดจ้ำกินหอมกระโดนคุยมับคุยมับ
พุ่นน่ะ คุยมับคุยมับ แม่เสี่ยวก็กินเค็มได้เธอ
จะเอาเค็มส่ำใด เจ้าหัวเจ้าบ่กินเนี่ย สิมาห่วงเค็ม
เอาเอื้อย
ไปนั่งข้างๆ กัน
เช็ดมือก่อนพี่อ้าย
ปูนนั่งข้างๆ เมียก็ เออ ประชันความงามกัน
แล้วมันเนี่ย
ประชันความงามกัน เฮ็ดจั่งใดซะ
สู่น้องไม้เหรอ พอแล้วอีน้อย ซื้อมะกอกบ่ เนี่ยมันจะแซ่บ อ้ายซื้อมะกอกนะ เหรอ ผสมโพดใช่ปะ
ตำหมากแตงใส่หมากกอก
ใส่หมากเดียวพอ จะสมโพด หืม
เจ้าเฮ็ดจั่งใดกินปลาขาวบ่าวเอื้อ
ข่อยบ่ ดังไฟปิ้งแล้วข่อย เลือดที่เข้าแล้ว
ถือไปต่อไปมกก็ได้ ก็สั่นกาซื้อหม้อไปอู้เอา
โอ้
จักสิย่านหยังไปกับแม่เสี่ยว บ้านแม่เสี่ยวบ่อึด ตาอึดตาอยากของกิน
ไม่ไปเอากระโปรงมา แต่ย่าน
โอ้ย เรากินผู้เดียว เราย่านมีอีก
โอเค
เด้อ เซิญเสวยเด้อค่ะ มันสิเซ็งแล้วได้หั่นน่ะนะ ลีลาปากกระป๋องอยู่หั่นแหละ
มาเด้อ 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 ไปสิกิน
ตำปักแตงนั่นแหละ มันเซ็งแล้วหั่นนั่น
อิหยังเฮ้ยนี่นะ
อีดวงพามาอีกเลยนี่นะ
ดมบ่แม่นยาย ข่อยบ่กล้ากิน ข่อยย่านรับหนูค่ะ บ่แม่นดอก คือสิไปรับไก่ คันหนูเขาบอกขึ้นมา
ของไผของน้าสาวเหรอ
บ่
นางดวง นางดวงพาดมเบิ่งอีกแล้ว
ดมกระดม แต่อย่าให้ขี้มูกย้อยแล้วไปใส่เด้อ
โอ้ย จะเป็นดม อ่ะ กิน กิน ตกลงตะกี้ว่าสิพากันไปป่าบ่ไหวแล้วพี่น้อง มันค่ำแล้ว มัน 3 โมงแล้ว คันแม่นไปซ้ำก่อนเที่ยงแล้วไปเนี่ยพอดีอยู่ แต่ว่ามื้อนี้มันค่ำ เอาเป็นมื้อใหม่ซะ โอ้ย ย่านมันบ่ได้ไปบ่
ว่าเที่ยงแล้วก็ไปอึดดอกกุ้งอยู่บ้านแล้วก็ได้
แล้วลงไปกินอยู่บ้านแล้ว
กุ้งบ้านแม่เสี่ยวเด้ซะ เฮ็ดจั่งใดซะ
กินอะไรเอื้อ โอเคละค่ะพี่นางค่ะ คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ค่ะ
ยกข่าวเลยดอนตึงเลย
พาพ่อเสี่ยวมาล่ำลาแม่เสี่ยวค่ะ จังสิบ่ได้ถามหากันนะคะ
กันให้มันพอ
เราคือสิบ่ยังมาจังร่ำลาถึงพ่อ
น้องไม้ฮู้หรือบ่ พี่อ้ายสิเมือมื้ออื่น เออ
ไปเมือมื้ออื่น ห่วย บ้านก็ญี่ปุ่นก็เมือแต่ว่า
ถามแล้วดูแล้ว แล้วสิเมือหาไผ
อยากกินจิโป่งก็บอกว่าของแม่เพราะว่า
ลืมมาเลยเนี่ยค่ะ
มายังก็บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ก็สิเมือบัดนี้
หาหน่อไม้ให้แกงนะเด้
นะ หาหน่อไม้ให้กินยังว่าบ่ได้กิน
ใครกินอะไรเนาะ
แซ่บบ่
บ่ได้รสบ่
โอ้ย บ่วงหนึ่งผู้
กินบ่บ่เอื้อ
บ่ เป็นจั่งใดบ่แซ่บบ่
โย่ มันจักต่ำและจักโคกแล้ว อันตูดกินมานี่นะ
สามโคก
อยู่เลยบ่
โอเคล่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ค่ะ เดี๋ยวตามคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่ยังจะกินดูเจ้ารักยังนะ ขอยัน
ดู ลองดู
ขอยันดู